ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถและทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดขวัญไม้งามหมู่ที่ 10 ตำบลบางปอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสในวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคม 2567 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะกำหนดการเวลา 9:59 นาทีเริ่มพิธีเทปูนเสาปฐมฤกษ์เวลา 13 นาฬิกาพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี อย่าลืมร่วมสร้างบุญใหญ่ได้กำไรชีวิตเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถและทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดขวัญไม้งามหมู่ที่ 10 ตำบลบางปอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสในวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคม 2567 นี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาตันหยงมัดเลขบัญชี 906-0-91589-5 ชื่อบัญชีกองทุนสร้างศาลาการประเรียนวัดขวัญไม้งามหรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูสิทธิคุณาธรเจ้าอาวาสวัดขวัญไม้งามโทร 086-076-3860 086-076-3860
ใจของตนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส สายเย็นหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี